วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ก็จะมีอันดับแรกก็คือ รายได้เงินปันผล เราจะต้องดูว่าใครเป็นคนรับ ยกเว้นกึ่งหนึ่งก็คือคนรับจะต้องเป็นบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ยกเว้นทั้งหมดก็จะเป็นบริษัทจดทะเบียน แล้วก็บริษัทจำกัดที่ถือหุ้นในบริษัทจำกัดที่จ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะต้องไปถือหุ้นในบริษัทที่เขาจ่ายเงินปันผลให้เราไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง บริษัทก้าวหน้าจำกัดได้รับเงินปันผลจากบริษัท ดี เค เค จำกัดเป็นจำนวนเงิน สองแสน บริษัทก้าวหน้าจำกัดนั้นเป็นเงื่อนไขแรกก็คือได้รับการยกเว้นกึ่งหนึ่งเพราะเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยเฉยๆ ก็คือ หนึ่งแสน บาทแรกยกเว้นเงินได้ และอีกครึ่งหนึ่งก็คือต้องมาคำนวณเป็นเงินได้นะคะ ตัวอย่างที่สอง บริษัททัพทวีจำกัดมหาชน เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ได้รับเงินปันผลจากบริษัท ดี เค เค เป็นจำนวนเงิน สองแสน เหมือนบริษัทที่หนึ่งเลย แต่อันนี้คนรับเป็นบริษัททรัพย์ทวีจำกัดมหาชน เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นจะได้รับการยกเว้นทั้งหมด ไม่ต้องนำเงิน สองแสน มาคำนวณเป็นเงินได้นะคะ และต่อมาก็คือบริตัวอย่างต่อมาคือบริษัทผ้าไหมไทยจำกัด ถือหุ้นในบริษัท ดี เค เค จำนวน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงินปันผลจากบริษัท ที เค สองแสน อันนี้ก็เข้าเงื่อนไขข้อที่สองก็คือได้รับการยกเว้นทั้งหมด เพราะว่าถือหุ้นในบริษัทที่จ่ายเงินปันผลถึง ยี่สิบห้า ก็คือในข้อนี้เป็น ยี่สิบแปด ก็คือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ สอง เงินปันผลตามกฎหมายว่าด้วยภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ตัวนี้นำเงินนำมาเป็นเงินได้เพียงเท่าทวีเหลือจากการเท่าที่เหลือจากการถูกหักภาษีหนักณที่จ่ายนะคะ สาม เงินปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรที่ได้จากกิจการร่วมค้า ได้รับการยกเว้นไม่ต้องนำมารวมเป็นเงินได้สำหรับกิจการอะไร บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศประกอบกิจการในไทย สี่ เงินปันผลจากกิจการที่ส่งเสริมการลงทุน ได้รับการยกเว้นทั้งหมด แต่เฉพาะตลอดระยะเวลาผู้ที่ที่ผู้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นะคะ ห้า เงินปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรที่ได้รับจากกิจการสถานฝึกอบรมได้รับการยกเว้นทั้งหมด เฉพาะอะไรนะคะ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลมิได้ประกอบกิจการอื่นเลย นอกจากกิจการสถานฝึกอบรมเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานของลูกจ้างของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จ่ายเงินปันผล หรือของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลในเครือเดียวกับห้างหุ้นส่วนหรือนิติบุคคลที่จ่ายเงินปันผลเท่านั้นนะคะ ห้า ต่อมาก็เป็น หก ค่ากู๊ดวิลล์ ค่าแห่งลิขสิทธิ์ หรือสิทธิ์อย่างอื่นได้รับการยกเว้นทั้งหมด เฉพาะที่ได้รับจากผู้ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเป็นระยะเวลา ห้า ปีนับจากที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุน เจ็ด ค่าวิจัยและพัฒนา จะได้รับการยกเว้นก็คือบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับการยกเว้นจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายที่จ่ายไปเป็นค่าจ้างเพื่อการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี แปด ค่าศึกษาและค่าฝึกอบรม เงินได้ของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเป็นจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายที่จ่ายไปเป็นค่าใช้จ่ายในการส่งลูกจ้างของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้นเข้าอบรม หรือศึกษาฝึกอบรมในสถานศึกษาหรือสถานฝึกอบรมวิชาชีพก็คือได้รับการ สมมติว่าเราจ่ายไปพันหนึ่งก็จะได้รับการยกเว้นพันหนึ่งนะคะ ต่อมา เรามาดูเงื่อนไขในการคำนวณกำไรสุทธิตาม หกสิบห้า ทวินะคะ หกสิบห้า ทวิก็คืออันแรกเนาะ รายการที่ระบุใน หกสิบห้า ตีที่ไม่ถือเป็นรายจ่ายให้นำมาคำนวณ สอง การหักค่าสึกหรอหรือค่าส่วนราคา ซึ่งเราจะต้องมาดูก่อนว่าสินทรัพย์ที่จะหักค่าสึกหรอหรือค่าเสื่อมราคาได้จะต้องเป็นอะไร ก็คือสินทรัพย์ที่มีการเสื่อมสภาพจะประกอบด้วยสินทรัพย์ที่ หนึ่ง คาดว่าจะได้รับประโยชน์มากกว่าหนึ่งรอบระยะเวลาบัญชี สอง มีอายุการใช้งานจำกัด สาม กิจการมีไว้เพื่อใช้ในการผลิตในการขายสินค้าและบริการให้เช่าหรือการบริหารงาน ที่ดินเป็นคอยที่เข้าเงื่อนไขข้อที่สามแต่กับข้อที่หนึ่งแต่ไม่เข้าเงื่อนไขข้อที่สอง เพราะฉะนั้นที่ดินเราจะไม่สามารถคิดค่าเสื่อมราคาหรือค่าสึกหรอได้นะคะ หลักเกณฑ์ในการคิดค่าเสื่อมราคาหรือค่าสึกหรอจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง เมื่อบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลได้เลือกใช้วิธีการทางบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปและอัตราที่จะหักอย่างใดแล้วให้ใช้วิธีการนั้นตลอดไป สอง ให้คำนวณหักตามระยะเวลาที่ได้สินทรัพย์นั้นมาในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชี ในกรณีที่ไม่เต็ม สิบสอง เดือนก็ให้หักตามส่วนนะคะ ก็คือซื้อมากี่วันก็นับเลยในปีนั้นนะคะ ซื้อมาอย่างเช่น ซื้อมาวันที่หนึ่งธันวา ก็จะใช้ได้แค่ คิดระยะเวลาก็ได้แค่ สามสิบเอ็ด ส่วน สามร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าตารางการหักค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอเนาะ ถ้าเป็นอาคาร ถ้าเราต้องมาแบ่งก่อน ถ้าเป็นอาคารถาวรจะหักได้ร้อยละห้าของราคาทุน ถ้าเป็นอาคารชั่วคราวจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง ต้นทุนที่ได้มาซึ่งทรัพยากรธรรมชาติที่สูญสิ้นได้จะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาม ต้นทุนเพื่อได้มาซึ่งสิทธิการเช่านะคะ กรณีที่ไม่มีหนังสือสัญญา ก็ให้ร้อยละสิบ กรณีที่มีหนังสือสัญญา ที่ไม่กำหนดให้มีการต่ออายุสัญญาได้ ก็หารเอาร้อยหารด้วยจำนวนปีอายุการเช่าและอายุที่ต่อมารวมกันนะคะ สี่ ต้นทุนได้เพื่อได้มาซึ่งสิทธิ์ในกรรมวิธี สูตร กู๊ดวิล ค่า เครื่องหมายการค้า สิทธิประกอบกิจการตามใบอนุญาต สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ หรือสิทธิอย่างอื่น ถ้าไม่จำกัดอายุนะคะ หรือกรณีที่ยังไม่รู้อายุก็คือไม่รู้แน่ๆ ก็คือ สิบ ปี สิบ ร้อยละสิบ ในกรณีที่จำกัดอายุให้ใช้ร้อยหารด้วยจำนวนอายุที่ใช้นะคะ ห้า ทรัพย์สินอย่างอื่นนอกจากที่ดินและสินค้าให้หักร้อยละยี่สิบ สาม ทรัพย์สินประเภทเครื่องจักรและอุปกรณ์ของเครื่องจักรสำหรับใช้ในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี ให้หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาในปีแรกที่ได้สินทรัพย์นั้นมาร้อยละสี่สิบของมูลค่าต้นทุน ในส่วนมูลค่าต้นทุนที่เหลือให้หักตามเกณฑ์ก็คือถ้าในข้อนี้ก็คือร้อยละยี่สิบนะคะ สี่ ทรัพย์สินประเภทเครื่องเก็บเงินให้หักได้ร้อยละร้อยของมูลค่าต้นทุนหรือเลือกที่จะหักค่าเสื่อมราคาหรือค่าสึกหรอเบื้องต้นณวันที่ได้มาซึ่งทรัพย์สินนั้นในอัตราร้อยละสี่สิบของมูลค่าต้นทุนที่เหลือก็หักเงื่อนไขคือ ยี่สิบ ยี่สิบ นะคะ ไปเรื่อยๆให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ทรัพย์สินประเภทรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกิน สิบ คน หรือรถยนต์นั่งให้หักค่าเสื่อมราคาและค่าค่าสึกหรอจากมูลค่าต้นทุนในส่วนที่ไม่เกิน หนึ่ง ล้าน เพราะฉะนั้นถึงซื้อรถมาเกิน หนึ่ง ล้าน เราก็จะหักได้แค่ล้านเดียวนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่าง บริษัทแห่งหนึ่งมีรถยนต์ Honda Accord นะคะ ให้ซื้อก็คือมีให้ผู้บริหารใช้นั่นแหละค่ะ ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าทางบัญชีเราจะคำนวณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย แต่ทางภาษีเราจะคำนวณได้แค่จากยอด หนึ่งล้าน ก็คือเอา หนึ่งล้านคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สองแสน ส่วนต่างคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ไม่สามารถคิดเป็นค่าใช้จ่าย ก็คือค่าเสื่อมราคาได้จะต้องบวกกลับเข้ากำไรสุทธินะคะ เจ็ด กรณีที่ตีราคาสินทรัพย์เพิ่มขึ้นตามมาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บสาม แห่งประมวลรัษฎากร และราคาที่ตีนั้นเพิ่มขึ้นต้องนำมาคำนวณกำไรสุทธิ ให้หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาได้จากส่วนที่ตีเพิ่มนับตั้งแต่ยอดระยะเวลาบัญชีที่ตีเพิ่ม ตัวอย่างเช่น เราเคยมีรถเครื่องจักรก็ได้ เครื่องจักร ห้าแสน แต่ตอนนี้เครื่องจักรนั้นมีการขาดแคลนตลาดอะไรก็ตาม แล้วตีราคาเพิ่มขึ้นได้ ห้าแสนห้า เราจะต้องเอาตัวยอดที่เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น มาคำนวณเป็นค่าสึกหรอ เป็นราคาทุนของค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคา ก็คือเราจะคิดค่าเสื่อมราคาจาก ห้าแสนห้า เจ็ด ทรัพย์สินที่ได้มาจากการเช่าซื้อ หรือโดยการซื้อเงินผ่อนมูลค่าต้นทุนของสินค้านั้นให้ถือตามราคาที่พึงชำระทั้งหมด แต่ค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาจะต้องไม่เกิน ที่ต้องผ่อนชำระในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น แปด การหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาสำหรับทรัพย์สินไม่ว่ากรณีใดๆ จะหักหมดมูลค่าต้นทุนไม่ได้ ยังไงสุดท้ายเราจะต้องเหลือไว้ หนึ่ง บาท อย่างที่เราเคยรู้กัน เก้า การหักค่าสึกหรอหรือค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินประเภทอาคารถาวรที่บริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์โดยการซื้อหรือวิธีอื่นใดก็ตาม ภายในกำหนดเวลาเวลา หนึ่ง ปีนับตั้งแต่วันที่ หก กันยา สองห้าห้าสี่ ให้หักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาเบื้องต้นณวันที่ได้มานั้นร้อยละ ยี่สิบ ของมูลค่าต้นทุน สำหรับที่เหลือก็หักตามเกณฑ์อาคารถาวรก็คือ ห้าห้า ไปเรื่อยๆนะคะ สิบ ค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอของทรัพย์สินประเภทอาคารถาวรกับบริษัทที่เป็นสำนักงานปฏิบัติการภูมิภาค ได้ได้มาซึ่งการได้มาจากการซื้อหรือได้รับการโอนเพื่อในการประกอบกิจการของตนเอง ให้หักค่าสึกหรอหรือค่าเสื่อมราคาเบื้องต้นของวันที่ได้มาร้อยละ ยี่สิบห้า ของมูลค่าต้นทุน ซึ่งต้องได้มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าสี่ห้า เป็นต้นไปด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะมาดูสำหรับการหักค่าเสื่อมราคาและค่าสึกหรอสำหรับธุรวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ทรัพย์สินของประเภทคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ปีแรกให้หักค่าเสื่อมราคาเบื้องต้นไว้ร้อยละสี่สิบ ส่วนที่เหลือให้ทยอยหักให้หมดภายใน สาม ปี สอง ทรัพย์สินประเภทโรงงาน ปีแรกให้หักค่าเสื่อมราคาเบื้องต้นร้อยละยี่สิบห้า และที่เหลือให้ทยอยหักภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี สาม ทรัพย์สินประเภทเครื่องจักร ปีแรกให้หักค่าเสื่อมราคาไว้เบื้องต้นได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือต้องทยอยหักภายใน ห้า ปี สี่ ทรัพย์สินอื่นสามารถหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาในอัตราร้อยละร้อยของมูลค่าต้นทุน โดยมูลค่าต้นทุนของสินทรัพย์ดังกล่าวจะต้องรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ในรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้สินทรัพย์นั้นมาพร้อมใช้งานภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสาม ถ้าหลังจากนั้นก็ไม่ได้นะคะ สำหรับกิจการที่เป็นวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมมีเงื่อนไขก็คือเป็นผู้ประกอบที่มีทรัพย์สินถาวรไม่รวมที่ดินไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท และมีการจ้างแรงงานไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ หกสิบห้า ทวิสาม ก็คือการตีราคาทรัพย์สินเนาะ ในการตีราคาทรัพย์สินนั้น ราคาทรัพย์สินอื่นนอกจากสินค้าคงเหลือให้ถือตามราคาที่พึงซื้อสินทรัพย์นั้นมาได้ตามปกติ ในกรณีที่มีการตีราคาทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ห้ามมิให้นำราคาที่ตีค่าเพิ่มขึ้นมารวมกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิ เพราะตีเพิ่มขึ้นมันจะเป็นสินทรัพย์นะคะ มันจะไม่ใช่รายได้ สี่ การโอนทรัพย์สินโดยไม่มีค่าตอบแทนไม่ได้นะคะ พนักงานจะมีการประเมินว่าโอนมาเนี่ยมีค่าตอบแทนเท่าไหร่ มีค่าบริการเท่าไหร่ มีดอกเบี้ยเท่าไหร่ตามราคาตลาดณวันที่โอน ก็คือจะต้องมีการตีราคาเหมือนเดิม ถึงแม้เราจะได้มาฟรีก็ตาม ห้า การคำนวณมูลค่าของสินทรัพย์และหนี้สินเมื่อมีค่าหรือราคาเป็นเงินต่างประเทศนะคะ เงินตราทรัพย์สินหรือหนี้สินซึ่งมีค่าหรือราคาเป็นเงินตราต่างประเทศที่เหลือณวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีก็คือวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชี ให้คำนวณค่าหรือราคาเป็นเงินไทย บังคับใช้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสอง ก็มาดูเงื่อนไขนะคะ กกรณีที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนอกจากข้อขอให้เลือกใช้ดังนี้ หนึ่ง วิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราทรัพย์สินหรือหนี้สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยระหว่างอัตราซื้อและอัตราขายเรามาถัวกัน ซึ่งว่าอัตราคือ ยี่สิบ อัตราขาย สามสิบ สมมตินะคะ ก็เอามาบวกการหารสอง ก็คือเป็นการถัวเฉลี่ย หรือวิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราหรือทรัพย์สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารรับซื้อ ส่วนหนี้สินก็คือให้คำนวณค่าหรือราคาของหนี้สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยที่ธนาคารพาณิชย์ธนาคารพาณิชย์ขาย ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเป็นสินทรัพย์ก็คือธนาคารราคาที่ธนาคารซื้อ ถ้าเป็นหนี้สินก็คือตามราคาที่ธนาคารขาย และถ้าเกิดเป็นขอไข่ก็คือกรณีที่เป็นธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนดให้คำนวณวิธีการคำนวณค่าหรือราคาของเงินตราทรัพย์สินหรือหนี้สินเป็นเงินตราไทยตามอัตราถัวเฉลี่ยระหว่างซื้อและอัตราขายของธนาคารพาณิชย์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คำนวณไว้ เรามาดูหัวข้อที่หกนะคะ ในหัวข้อที่หกเราจะมาพูดถึงการตีราคาของสินค้าคงเหลือ การตีราคาสินค้าคงเหลือในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีให้คำนวณตามราคาทุนหรือราคาตลาดแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะต่ำกว่า และให้ถือราคานี้เป็นราคาสินค้าคงเหลือยอดยกมาในต้นงวดหรืองวดถัดไป ตัวอย่างเช่น สิ้นงวดบัญชีกิจการมีการตีราคาสินค้าคงเหลือ ราคาทุนมีหนึ่งราคาทุนที่ประเมินได้คือที่มีหรือมีตามบัญราคาตามบัญชีของเราก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน แต่ในราคาตลาดเท่ากับแสนสาม เพราะฉะนั้นกิจการต้องเลือกแสดงในราคาทุน เพราะว่าเงื่อนไขคือแล้วแต่ตัวใดตัวหนึ่งจะต่ำกว่าหรือน้อยกว่า เพราะฉะนั้นกิจการจะต้องแสดงราคาสินค้าคงเหลือในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ข้อที่เจ็ด ในการคำนวณหาราคาทุนของสินค้าที่ส่งเข้ามาจากต่างประเทศจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ประเมินราคาทุนเปรียบเทียบกับราคาที่มีสินค้าที่ใกล้เคียงกับเรานะคะ ให้ราคามันจะเป็นตัวนั้น ต่อมาการคำนวณราคาทุนของสินค้าที่เป็นเงินตราต่างประเทศ จะให้คำนวณเป็นเงินตราไทยตามอัตราแลกเปลี่ยนตามท้องตลาดณวันที่ได้สินค้านั้นมาค่ะ ข้อเก้า การจัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ การจัดจำหน่ายหนี้ศูนย์ก็คือในกรณีที่เรา ดูลูกหนี้รายตัวแล้วว่าลูกหนี้รายใดที่จะก่อให้เกิดหนี้สูญในรอบระยะเวลาบัญชีใด ก็ให้จัดจำหน่ายหนี้สูญ จาก หนี้สูญจากลูกหนี้ และถือเป็นรายจ่ายในรอบระยะเวลาบัญชีนั้น ต่อมาการคำนวณเงินปันผลเป็นรายได้ การคำนวณเงินปันผลเป็นรายได้จะแบ่งออกเป็นสองสเต็ปนะคะ คือสำหรับบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามตามกฎหมายไทยให้นำเงินปันผลที่ได้จากบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย กองทุนรวม หรือสถาบันทางการเงินที่มีกฎหมายโดยเฉพาะของประเทศไทยตั้งขึ้นสำหรับการกู้ยืมเงินเพื่อการเกษตรกรรมและ พาณิชย์ หรืออุตสาหกรรม และส่วนแบ่งกำไรที่ได้จากกิจการร่วมค้านั้น ให้คำนวณเป็นรายได้เพียงกึ่งหนึ่งของจำนวนที่ได้ นั่นคือถ้าเกิดคนรับเป็นบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย รายได้เงินปันผลให้คำนวณเป็นรายได้กึ่งหนึ่ง ของเงินได้ เช่น เราได้มา สองแสน ก็จะคำนวณเป็นรายได้ หนึ่งแสน บาทนะคะ ซึ่ง มีจะมีข้อยกเว้นก็คือ ถ้าบริษัทต่อไปนี้เป็นผู้รับจะไม่ต้องนำเงินปันผลมาคำนวณเป็นรายได้ก็คือ หนึ่ง บริษัทจำกัด มหาชนก็คือบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สอง บริษัทจำกัดเฉยๆนะคะ แต่ถือหุ้นในบริษัทที่เป็นผู้จ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นบริษัทกับบริษัทนะคะ สิบเอ็ด นะคะ ดอกเบี้ยเงินกู้ยืมที่อยู่ใน บังคับต้อง ถูกหักภาษีณที่จ่ายตามกฎหมายว่าด้วยเงิน ภาษี เงินได้ปิโตรเลียมนะคะ ให้คำนวณเป็นรายได้เท่ากับที่เหลือจากการถูกหักไปแล้ว ต่อมา สิบสอง เงินปันผลหรือส่วนแบ่งกำไรที่อยู่ ในบังคับต้องถูกหักณที่จ่ายว่าด้วยตามกฎหมาย ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมนะคะ ให้นำมาคำนวณเป็นรายได้เท่าที่เหลือจากหักณที่จ่ายเหมือนกันนะคะ สิบสาม รายได้ของมูลนิธิหรือสมาคม มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้ ไม่ต้องนำเงินค่าลงทะเบียนหรือเงินบำรุงที่ได้จากสมาชิก หรือเงินหรือทรัพย์สินที่ได้จากการบริจาค หรือการให้โดยเสน่หามา แล้วแต่กรณีมาคำนวณเป็นรายได้ ไม่ต้องนำนะคะ ก็คือ ขึ้นอยู่กับพวกนี้นะคะ ต่อมา สิบสี่ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีขายซึ่งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเป็นผู้ประกอบจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้รับหรือพึงได้รับ และภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งได้รับคืนจากการขอคืน ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มของผู้ประกอบการจดทะเบียน ไม่เต็มรูปแบบไม่ต้องนำมาคำนวณเป็นรายได้ ก็คือภาษีขาย ซึ่งบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลได้รับหรือพึงได้รับกับภาษีที่ขอคืนไม่ต้องนำมาคำนวณเป็นรายได้นะคะ เราก็จะจบในหัวข้อ หกสิบห้า ทวิเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ